ต้องบอกว่า1เรื่องที่สำคัญมากอยู่ในม.1 เทอม2แต่ว่าวันนี้ขอแอบเอามาสอนตั้งแต่ม.1 เทอม1เลยนะครับเรื่องนี้สำคัญมากและถ้าสมมติว่าเราทำเป็นมันจะยิงยาวไปยังระดับชั้นที่สูงขึ้นทันทีนะครับมันคือเรื่องนี้ครับการกระจายนะครับดูครับทุกคน สมมุติว่าพี่ป๊อปมี2คูณด้วย x บวก5 2คูณด้วย x ลบ5ลบ2คูณด้วย x บวก5กับลบ2คูณด้วย x ลบ5วิธีการเทรนนิ่งเด็กๆง่ายที่สุดเลยนะครับเวลาพี่ป๊อปสอนหนังสือในคลาสซูมเนี่ยสิ่งที่พี่ป๊อปจะทำก็คือสร้างโจทย์ที่มันมีความละม้ายคล้ายคลึงขึ้นมาแล้วก็ลองให้เด็กๆลองตอบตอนแรกๆเราจะค่อยๆตอบด้วยความเข้าใจก่อนและเสร็จปุ๊บก็จะพยายามให้เด็กตอบอย่างเร็วขึ้นและในท้ายที่สุดคือจับเวลา สิ่งแรกที่เด็กๆม.1 มักจะผิดก็คือเวลาเอา2แจกเข้าไปคือแจกไม่ครบ อย่าลืมนะครับเด็กๆว่าการแจกแจงเนี่ยเราจะต้องแจก2เข้าไปคูณทุกตัวทุกตัว เนี่ยเข้าไปคูณทุกตัว เข้าไปคูณทุกตัว แน่นอนครับว่าในเมื่อเราเอา2เข้าไปคูณ x 2ก็ต้องไปคูณ5ด้วยไม่งั้นมันไม่ยุติธรรม ถูกไหมครับเด็กๆอ่ะโอเคฟังต่อ2คูณ x 2คูณ x เราจะใส่เป็น 2x 2คูณ x ก็คือใส่ 2x เลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลาเราไปเจอ 5x ก็คือ5คูณ x 7x 7คูณ x โอเคป่ะคราวนี้ถัดไป2คูณด้วย5เด็กๆไม่ใช่เขียนอุ๊ย2 5ไม่ใช่2คูณ5ได้10ก็ตอบ10ก็เป็น 2x บวก10นะ 2x บวก10แค่นี้ครับต่อไปครับ2คูณ x ก็ 2x นะ2คูณ x ก็ 2x 2คูณด้วยลบ5ถ้าเครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ติดลบ2คือบวก2คูณด้วยลบ5ก็ได้ลบก็จะเป็น 2x ลบ10นะ 2x ลบ10ถัดไปครับถัดไปเดี๋ยวพี่ป๊อปสรุปหลักการเรื่องเครื่องหมายให้พวกหนูก่อนว่าถ้าเครื่องหมาย เหมือนกัน เอามาคูณกัน หรือจริงๆเอามาหารกันด้วยนะ ก็จะได้ บวก เครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายเหมือนกันเอามาคูณกันหรือเอามาหารกันผลลัพธ์จะออกมาเป็นบวกแต่ถ้าเครื่องหมาย ต่างกัน เอามาคูณกัน หรือเอามาหารกัน จะได้ลบนะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะต้องระวังคือตัวนี้ครับ นี่ เอาลบ2คูณเข้าไป ทุกคนดูดีๆ ลบ2คูณ x ก็ลบ 2x ไอ้อย่างเงี้ยไม่มีอะไรไม่ผิดกัน แต่ตัวที่หนูจะผิดคือตัวหลังนี่ครับ ลบ2คูณ5เครื่องหมายต่างกันคูณกันได้ลบ ลบคูณบวกได้ลบ2คูณ5ได้10ตอบลบ10ลบ 2x ลบ10นะครับ ถัดไปดูดีๆลบ2คูณ x ก็ลบ 2x สุดท้ายลบคูณลบนี่ลบคูณลบ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวก2คูณ5ได้10ก็คือบวก10หลายคนบอกว่าพี่ป๊อปทำไมมันง่ายขนาดนี้ถูกครับมันง่าย แต่ว่าเนี้ยแหละครับคือสิ่งที่เด็กๆจะผิด ถ้าสมมติว่าคุณผู้ปกครองนะหรือเด็กม.1 ที่ดูคลิปนี้อยู่พี่ป๊อปมีวิธีการฝึกให้พวกหนูเก่ง แล้วก็เชี่ยวชาญชำนาญการมากขึ้นทางแรก ทักไลน์มาหาพี่ป๊อปเดี๋ยวพี่ป๊อปให้โจทย์ให้หรือถ้าหนูบอกอุ๊ยไม่กล้าทักไลน์หาพี่ป๊อปไม่ได้เป็นลูกศิษย์พี่ป๊อปไม่เกี่ยวใครก็ได้อยู่ในเพจติดตามพี่ป๊อปนั่นก็คือลูกศิษย์พี่ป๊อปละถือว่าทุกคนที่นั่งเรียนกับพี่ป๊อปอยู่ในเนี้ยก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์พี่ป๊อปด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่หลายท่านทักมาบอกว่าขอฝากตัวเป็นศิษย์น้องของพี่ป๊อปหรือเป็นศิษย์พี่ของพี่ป๊อปด้วยซ้ำนะครับวิธีการฝึกง่ายที่สุดนะเด็กๆหนูก็ตั้งโจทย์มั่วๆขึ้นมาเนี่ย5คูณ x บวก7 5คูณ x ลบ7ลบ5 x บวก7ลบ5 x ลบ7สร้างโจทย์คล้ายๆกันอย่างเงี้ยแล้วฝึกคูณเร็วๆฝึกคูณเร็วๆเอาให้แม่นยำเรื่องเครื่องหมายตรงนี้สำคัญจริงๆสำหรับเด็กม.1 เพราะมันจะติดตัวหนูไปยันระยะยาวนะครับโอเคนะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเด็กๆสวัสดีครับ